สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกั๋นนะครับ ครับ สำหรับในส่วนของจังหวัดลำปางนะครับ ก็ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกั๋นนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับผม รถเข้ามาใหม่สองคันเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็น L40 จะเป็นตัว DT นะครับ ส่วนอีกคันนึ่ง ในส่วนของ L50 คันนี้จะเป็นตัว SP เนาะครับเนาะ ครับ มาเริ่มจากคันนี้ก่อนก็ได้นะครับ คูโบต้า L5018 SP นะครับ คันนี้รุ่น 45 ปี๋ ฉลอง 45 ปี๋ สยามคูโบต้านะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะ รถปี๋ 66 นะครับ รถจดปี๋ 66 นะครับ นี่นะ สีเดิมทั้งคันนะครับ กะยางหน้ายางหลังก็ประมาณ 85% บวกอยู่เนาะครับเนาะ คันนี้เปิดราคา 559,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ ส่วนใผจะเอาในส่วนของโรตารี่นะครับ ก็ 579,000 บาทนะครับ มีใบดันกับโรตารี่จ้างเนาะครับเนาะ ครับ คันนี้นะ ชั่วโมงทำงานเพียง 700 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ตัวโรตารี่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ RX 183F เนาะครับเนาะ ส่วนเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันนี้นะครับ คูโบต้า L4018 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับเนาะ คันนี้รถจดทะเบียนปี๋ 61 นะครับ คันนี้ชั่วโมงใจ๊งานมา 1,600 ชั่วโมงนะครับ ยางหน้าก็พอใจ๊ได้อยู่ ยางหลังจริงๆ สูงนะครับ แต่เดี๋ยวดูหื้อนะครับ มัน 65% นะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ สีสันโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ คันนี้นะ จดปี๋ 61 คันนี้เปิดราคา 349,000 เนาะ มีใบดันหน้ากับผานห้านะครับ เครื่องมากเดิมอยู่ครับนี่นะครับ เครื่องมากเดิมอยู่ครับ นี่ครับ โดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ คันนี้นะ ท้ายแห้งงามอยู่ ครับ ใผเซาะหาอยู่นะครับ LC018 นะครับ 349,000 บาท ส่วนคันนี้นะครับ MU4902 นะครับ รถจดปี๋ 64 นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่หื้อกู้นะครับ รถสีเดิมนะครับ ใจ๊งานไป 2,000 ชั่วโมง เปิดราคา 499,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ ส่วนคันนี้ LC018 DT คันนี้รถสีเดิมนะครับ คันนี้ติดมัดจ๋ำลูกก๊างาวนะครับ จังหวัดลำปางอยู่นะครับผม คันนี้นะ ส่วนคันต่อไปนะครับ คันต่อไป L5018 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT นะครับ คันนี้ก็ติดมัดจ๋ำอยู่ครับ ลูกก๊าลำปาง เมืองลำปางเช่นกั๋นนะครับ เดี๋ยวจัดก๋านเช็คหื้อพร้อมใจ๊นะครับ นี่ผมเปลี่ยนยางหน้าหื้อใหม่กู้นะครับ นี่ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันนี้ยังขายได้อยู่นะครับ คูโบต้า L5018 SP นะครับ คันนี้เป็นรถจดปี เป็นปลายปี 64 ละนะครับ ใจ๊งานปี 65 นะครับ นี่รถสีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของใบดานหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างนะครับ เปิดราคา 59,000 บาทนะครับ คันนี้รถบ้านแท้ๆ นะครับ รถบ้านแท้นะครับ รถจากอำเภองาวเนี่ย ครับ ก็ปิดยอดให้เปิ้นนะครับ นี่ครับ มาเครื่องครบหมดนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 70% ยางหลัง 85% บวกเลยนะครับ ท้ายแฮงดีอยู่นะครับ นี่ครับ ท้ายแฮงดีอยู่ ใผเซาะหาอยู่นะครับ L5018 นะครับ คันนี้เป็นตัว SP นะครับ ใจ๊งานไป 900 ชั่วโมงเองนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดานหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับ 3608 SV คานโค้งนะครับ จดปี 57 นะครับ คันนี้ 279,000 บาทเท่านั้น อุปกรณ์หน้าหลังเนาะครับเนาะ นี่นะ รถสีเดิมอยู่ครับ นะครับ รถเครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับ ใผเซาะหาอยู่ไว้ลงนานะครับ ใจ๊งานส่วนตัวนะครับ นี่ครับ 279,000 บาท ราคาเบาๆ นะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ ยันม่า YM 351A นะครับ คันนี้รถสีเดิมทั้งคันนะครับ นี่ผมเซอร์วิสให้ละ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเหมียงหมดละนะครับ เช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ คันนี้ 419,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นราคาเงินสดนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นดาวน์นะครับ จะดาวน์ 91,000 บาทนะครับ แล้วก็มีงวดปีนะครับ งวดปี 60,000 นะครับ งวดปี 60,000 แล้วก็งวดเดือน เดือนละ 2,000 ผ่อน 7 ปีกับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ นี่ครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับตี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ ใผเซาะหาอุปกรณ์มือสองก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ 0813662756 นะครับ ร้านอยู่อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับเน้อ นี่ครับ ตามป้ายตามเบอร์โทรเลยเน้อ สวัสดีครับ